สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุดินนะพฤษภกันย์แล้วก็มังกรนะคะ นี่คือคลิป episode 2แล้วมั้งนะคะ episode 2นะคะคนโสดแล้วก็คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะธาตุดิน นะคะ นี่เป็นการอ่านทั่วไปเป็นดวงทั่วไปเป็นดวง general สลับกันได้หมดทุกอย่าง นะคะ vice versa ทุกอย่างได้หมดเลยนะคะแล้วก็ชาวธาตุดินมีทั่วโลกนะคะ อะไรที่คุณคิดว่าคุณฟังแล้วมันเป็นตัวคุณใช่ตัวคุณในชาวธาตุดิน ก็ไปคิดแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงตามนั้นนะคะ โอเคค่ะ มาดูชาวคนโสดคนคุยนะคะ ขอไพ่ Main Energy หลักของชาวคนโสดคนคุยธาตุดินค่ะ คนโสดคนคุยธาตุดิน คนโสดคนคุยธาตุดิน Page of Pentacles เททิ้งความรู้สึกอะไรบางอย่างออกไปค่ะ คนโสดคนคุย โอเค คราวนี้มาดูว่าตอนนี้ค่ะ ชาวธาตุดิน คนโสดคนคุย คุณเป็นยังไงบ้าง คุณเป็นยังไง คุณเป็นยังไงบ้างคะ The Strength แป้งมองว่าคุณน่าจะเอาอยู่แล้วล่ะนะคะ กับความรู้สึกของตัวเอง กับความรู้สึกของคนรอบข้าง กับคนอื่นๆ ที่เข้ามาวนเวียนอะไรในชีวิตคุณ แล้วก็ Four of Swords พักความรู้สึกของตัวเองไปก่อนนะคะ พักไปเพื่อไม่อยากให้เจอเหตุการณ์อะไรที่มันต้องกระทันหัน ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเคยผ่านเรื่องราวรักสามเศร้านะคะ คนโสด คนคุย นะคะ หรือตอนนี้คุณอาจจะประสบอยู่ก็ได้ แต่คุณจัดการกับความรู้สึกนั้นไปแล้ว คุณคิดว่าตัวคุณมีความสุขแล้ว มันเป็น9เหรียญ ถึงแม้ว่าอีกเหรียญหนึ่งจะไม่มีความรักก็ได้ Lucky in game แต่ไม่ Lucky Love ก็โอเคนะคะ ไพ่ The Star ไพ่ The Star มาบอกว่าตัวคุณเองเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้แล้วนี่ นะคะ โอเค คราวนี้มาดูความรู้สึกของคนคนนั้นของชาวธาตุดิน นะคะ คนโสด คนคุยนะคะ คนโสดตอนนี้แป้งมองว่าตัวคุณยังนิ่งๆอยู่ ใครจะเปิดมาคุยอะไรกับคุณตอนนี้คุณ ก็คุยได้แต่คุณไม่ใช่ประเภทที่ว่าเมื่อไหร่จะมี เมื่อไหร่จะมีอย่างเงี้ยไม่ใช่ ความรู้สึกคุณแค่ว่าเข้ามาคุยเข้ามาจีบก็เข้ามาคุยสิ อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคค่ะ คราวนี้มาดูคนโสด คนคุย ตอนนี้คนคนนั้นของคุณเขาคิดยังไงกับคุณ เขามองคุณยังไงคะ The Hierophant บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ บางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ โอเค บางท่านคุยกับชาวราศีกุม ลัคนากุมนะคะ โอเคค่ะ อ่าฮะ แป้งว่าตอนนี้ตัวเขาก็รักตัวเองอะเขาก็รู้ว่าเขาต้องรักตัวเองแหละนะคะ ในบางท่านบางคนถ้ามีการเดินทางมาหากันน่าจะมีการติดเรื่องการเดินทางบางท่านคุยกับคนที่อยู่ในระยะไกลความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าถามว่าเขามองคุณแป้งมองว่าเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่สงบนิ่งมากและเป็นผู้หญิงที่ดีเป็นผู้ชายที่ดีอะนะคะสงบนิ่งมากเป็นผู้หญิงที่ดีผู้ชายที่ดีใครมองคุณเข้ามาจากข้างนอกนั้นเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่แบบ นิ่งสงบดีอะอยู่ด้วยแล้วรู้สึก ฉันฝากชีวิตไว้กับคนนี้ได้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถามว่าตัวเขาเองเป็นยังไงตัวเขาก็ เขาก็รักตัวเองนั่นแหละนะคะเขาเป็นคนที่รักตัวเองอยู่นะความรู้สึกเขายังขึ้นๆลงอยู่ขึ้นๆลงๆอยู่เลย King of Cups บอกนะคะ เขาอยากเริ่มต้นความรู้สึกดีๆกับคุณนะ แต่ทำไมเขาเศร้าล่ะ The Moon มาเนี่ย เขาอยากเริ่มต้นความรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ คนใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคนโสดก็เหมือนกันนะ ทำไมอ่ะอ๋อโอเค Ace of Cups 8ถ้วย แป้งมองว่าความรู้สึกเขาอาจจะยังวังวนอยู่ในความวุ่นวายอะไรของเขาเห็นปะ เราดูไพ่เราก็รู้แล้วความวุ่นวายอะไรอยู่ก็ไม่รู้เขาปลีกตัวออกมาจากความวุ่นวายนั้นไม่ได้นะคะ เขากำลังงงสับสนอะไรบางอย่างนะคะคนโสดคนคุย แต่จะมีคนใหม่ๆมาเริ่มต้นใหม่ๆกับคุณแหละคนโสดมีนะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาทางด้านระยะทางนิดหน่อยนะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน Queen of Swords โอเค คุณอาจจะมองดูว่าทำไมเขาถึงเย็นชาจังนั่นแหละค่ะเหตุผลที่เขาเย็นชานั่นเองเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้มากมายในตัวเขาเนี่ยดูสิคะวนเวียนผูกมัดอยู่เลยอ่ะ เขายังสับสนอยู่ตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะโอเคคราวนี้มาดู ชาวธาตุดินว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดคนคุยจะเป็นยังไงคะ Three of Wands ค่ะ อือฮึ อือฮึ ถ้าคุณคิดว่าข้างหน้านั้นน่ะ มันจะมีความวุ่นวายอยู่แน่ๆเลยอะนะคะ โอเคแป้งจะบอกว่า มันอาจจะมีความวุ่นวายอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นแหละนะแต่ว่า ตัวคุณเองอย่ากักขังความรู้สึกของตัวเองสิคะนะลองกล้าก้าวกล้าเสี่ยงออกไปดูกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ อือฮะ แต่ถามว่ามีในกรณีมันมีเรื่องราวของใครต่างๆที่ยังไม่จบจากคุณด้วยนะแฟนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยในกรณีบางท่านบางคนนะคะไพ่ The Strength มันก็มาไง ไพ่ The Strength มาไพ่ The Devil มีอะไรบางอย่างที่ยังไม่จบคุณอาจจะติดค้างอะไรกับคนเก่าอยู่ในบางท่านบางคนนะคะชาวธาตุดิน นะ The Emperor บางท่านคือชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ The Magician คนคนนี้เขาทำอะไรกับคุณเอาไว้อะแบบหลุกหลิกหลุกหลิกคุณก็เลยรู้สึกว่ามันค้างค้างคาคายังไม่จบ อารมณ์ของคุณมันก็เลยแบบขึ้นขึ้นลงลงนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเนี่ย คุณอยากจะเคลียร์ใจกับคนเก่าก่อน เคลียร์ใจกับสิ่งเก่าๆ ให้มันจบในบางท่านบางคน หรือถ้าคนโสดคุณไม่ต้องเคลียร์อะไรกับใครแล้ว แป้งมองว่าตัวคุณน่าจะ รู้สึกว่าคุณจะลองเล่นกับความรักดูสักครั้งหนึ่งแล้วแหละนะคะ ลองเล่นในที่นี้ก็คือเล่นสนุกแบบ เล่นสนุกไม่ได้เล่นแบบสนุกให้ทำร้ายใคร แต่คุณเพียงแค่ว่าชายอดบางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ เล่นสนุกในที่นี้ก็คือว่าก็ลองหลั่นล้าแล้วก็มีความสุขในแบบของตัวเอง แต่เราก็จะไม่ได้ทำให้ใครเสียใจแบบนั้น ใช่ Ten of Wands มัน reverse คุณน่าจะไม่ได้ทำอะไรให้ใครเสียใจ คุณเพียงแค่ว่า ก็ลองคุยกันดูอะไรอย่างเงี้ย นะคะ โอเค ใช่ ที่แป้งบอกว่าคุณจะเล่นสนุกหรืออะไรเงี้ย คุณน่าจะคุยแบบคนคนหนึ่ง เป็นคนไป เป็นคนคนไปนะคะ แต่ว่าคุยกันแบบในทิศทางที่อารมณ์ดี ไม่ต้องจริงจัง ไม่ต้องรีบพัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย นะคะ โอเคค่ะ ชาวคนโสดคนคุย คราวนี้มาดูไพ่ Oracle Card กันค่ะ ขอไพ่คำแนะนำให้กับชาวคนโสดคนคุย ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ โอเค ธาตุดิน คนโสดคนคุยธาตุดิน คำแนะนำค่ะ Infinity Surprise โอเค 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 ไพ่บอกว่าจบสิ่งเก่าและเริ่มสิ่งใหม่ นะคะ แล้วก็ให้คุณจงคิดถึงแค่วันนี้และวันพรุ่งนี้ เนี่ย อย่างแนวโน้มที่บอกแป้งมองว่าตัวคุณน่าจะแบบลองเล่นสนุกกับสิ่งใหม่ดู คือพัฒนาความสัมพันธ์ไปแบบเรื่อยๆช้าๆ ไม่ได้รีบ ไม่ได้ปุบปับ เธอคิดเนี่ยกับเราเป็นแฟนกับเราปะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างนั้น แล้วขออีกใบหนึ่ง Boat Unleash your adventure size cherish and be dying โอเค ไพ่ออกมาในสอดคล้อง จบสิ่งเก่า เพื่อเริ่มสิ่งใหม่ นะคะ คิดถึงเพียงแค่ว่าวันนี้และพรุ่งนี้จะเป็นยังไง จงดื่มด่ำกับบรรยากาศพรุ่งนี้และวันนี้นะคะ อย่าเพิ่งไปคิดถึงอนาคตที่ไกลมากจนทำให้เราต้องปวดหัว นะ แล้วก็ Unleash ปลดปล่อยการผจญภัยของคุณ และกล้าได้กล้าเสี่ยงนะคะ แต่แป้งก็ไม่ได้ว่าจะให้กล้าได้กล้าเสี่ยงไปเสี่ยงอะไรอันตรายอย่างนั้น แต่หมายถึงว่า ก็ลองฉีกกฎในความรักรูปแบบเดิมๆของคุณ ถ้าคุณเป็นคนคิดมาก ก็ลองฉีกกฎที่ว่าไม่ต้องคิดมาก เนี่ยไพ่ออกบอกคิดวันต่อวัน คิดอะไรที่มันมีความสุขที่ทำแล้วตัวเองเป็นตัวของตัวเอง นะคะ ถ้าคบใครรู้สึกอึดอัดหรืออะไรก็ นะเห็นหน้าปะ นะคะ เลือกเอาเลยนะคะ คนโสด คนคุยนะคะ จงเป็นตัวของตัวเองและมีความสุขในทุกๆวัน แป้งสรุป keyword ให้เลย โอเคนะคะ ชาวคนโสด คนคุย ชาวธาตุดิน นะคะ พฤษภกันย์มังกร ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับยอด Subscribe ที่ติดตามกันนะคะ แป้งนึกถึงเพลงหนึ่งขึ้นมาเลยเพลงอะไรนะ อันมาอะไรสักอย่างอะ ที่บอกว่า you got this จำไม่ได้ <laughs> อ่าฮะ เออเพลงแบบปล่อยใจ ปล่อยกาย ปล่อยความรู้สึกแหละค่ะ ไปตามสายลมเสียงเพลง นะคะ โอเค ขอบคุณมาก ๆสำหรับยอด Subscribe นะคะ 5K แล้วใน 1 เดือนขอบคุณมาก ๆ นะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แป้งใส่รายละเอียดให้ที่ใน description box ข้างล่างแล้วนะคะไงก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ไปละ